ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 9 มิถุนายน 2564 โดยเฉพาะว่าครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรที่สนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงคืนวันนี้ เบอร์ 1 อาเซียนไทม์ไลน์ความสำเร็จทีมชาติเวียดนามในยุคของทางปาร์คฮังซอ โดยงานนี้มาเปิดไทม์ไลน์ความสำเร็จของทางทีมชาติเวียดนามกันดีกว่านะครับผมในยุคของปาร์คฮังซอคนนี้ซึ่งงานนี้ก็ตกรอบอย่างไม่เป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยสำหรับทางทีมชาติไทยในศึกคัดบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 หลังพ่ายสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็น 1-3 นัดเมื่อคืนวันก่อนที่ผ่านมาทำให้มีเพียงแค่ 9 แต้มจากทั้งหมด 7 เกมเท่านั้น โดยแบ่งออกเป็นชัยชนะเหนืออินโดนีเซีย 3-0 และก็ชนะ UAE ไป 2-1 เสมอ 3 เกมคือเวียดนามเสมอไป 0-0 ทั้งนัดเหย้าแล้วก็นัดเยือนกับทางเสมออินโดนีเซียไป 2-2 เมื่อเกมที่แล้ว และก็อีก 2 เกมคือความพ่ายแพ้ต่อทางมาเลเซียไป 1-2 กับทาง UAE ไป 1-3 ซึ่งผลงานของทางทีมชาติไทยช่างสวนทางกับคู่ปรับตลอดกาลอย่างทางเวียดนามซะเหลือเกินนะฮะ เพราะในขณะที่ทีมชาติไทยมีแค่ 9 แต้มจากทั้งหมด 7 เกม แต่ทัพดาวทองกลับมีถึง 14 แต้มจากทั้งหมด 6 นัด และในขณะที่ทีมชาติไทยทำได้แค่เสมอกับทางอินโดนีเซียไป 2-2 แต่เวียดนามนั้นกลับปูพรมถล่มการูด้าแบบง่ายดายสบายๆด้วย 4-0 ต้องยอมรับว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทีมชาติเวียดนามก้าวข้ามระดับอาเซียนได้ ก็มาจากฝีมือการทำทีมของปาร์คฮังซอนายใหญ่จอมเฮียบชาวเกาหลีใต้วัย 62 ปีรายนี้ที่เข้ามาทำทีมชาติเวียดนามทั้งรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี และก็ชุดใหญ่ตั้งแต่ปลายปี 2017 แล้ว หลังจากที่พวกเขาตกรอบแรกในศึกฟุตบอลมหกรรมกีฬาซีเกม 2017 ที่ประเทศมาเลเซีย และนี่คือไทม์ไลน์ของผลงานของปาร์คฮังซอตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้ามาคุมทีมชาติเวียดนามจนถึงปัจจุบันที่ยังมีโอกาสลุ้นเข้ารอบที่ 3 ของศึกคัดบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์กันเลยทีเดียว ก็ย้อนกลับไปดูช่วงเดือนมกราคมปี 2018 พาทีมชาติเวียดนามคว้ารองแชมป์ฟุตบอลU23 ปี ชิงแชมป์เอเชีย 2018 ที่ประเทศจีน โดยเริ่มต้นรอบแบ่งกลุ่มด้วยการแพ้เกาหลีใต้เป็น 1-2 ชนะออสเตรเลียไป 1-0 และนัดสุดท้ายเสมอกับทางซีเรียไป 0-0 ก่อนจะผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายไปพบกับทางทีมชาติอิรัก ก่อนจะเสมอกันได้ 3-3 ในช่วงต่อเวลาพิเศษ และก็ชนะในการดวลลูกโทษด้วยสกอร์ 5-3 ในรอบรองชนะเลิศเข้าไปพบกับทางกาตาร์ก่อนเสมอกันไป 2-2 เมื่อครบ 120 นาที และชนะในการดวลลูกโทษ 4-3 ก่อนที่ทัพดาวทองนั้นจะผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศในรายการนี้ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไปพบกับทางอุซเบกิสถานก่อนจะแพ้หมาป่าสีขาวไป 1-2 แบบน่าเสียดายเพราะมาโดนประตูชัยในช่วงนาทีสุดท้ายของช่วงต่อเวลาพิเศษแต่นั่นก็ถือว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์สุดๆของพวกเขาแล้วและก็เป็นการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมของทางปาร์คฮังซอกับทางทีมชาติเวียดนาม ต่อมาช่วงเดือนสิงหาคมปี 2018 พาทีมชาติเวียดนามผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศของศึกคัดบอลโลก ในมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมปี 2018 ที่ประเทศอินโดนีเซียโดยจบอันดับที่ 4 ของศึกคัดบอลโลกเอเชียนเกมเป็นครั้งแรกในรอบ 56 ปี โดยทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวเวียดนามเริ่มต้นในรอบแบ่งกลุ่มด้วยการถล่มปากีสถานไป 3-0 ตามด้วยชนะเนปาลไป 2-0 ก่อนตบท้ายด้วยการชนะทีมชาติญี่ปุ่นไป 1-0 ได้แบบพลิกความคาดหมายทำให้ผ่านเข้าไปถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายโดยการเป็นแชมป์กลุ่มที่ไม่เสียเลยสักประตูเดียว ต่อมาเป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายทีมชาติเวียดนามนั้นยังคงฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องโดยการชนะบาห์เรนเป็น 1-0 ตามด้วยชนะซีเรียเป็น 1-0 ในการต่อเวลาพิเศษในรอบ 8 ทีมสุดท้ายทำให้ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับทางศึกหนักอย่างเกาหลีใต้ก่อนจะพานักเตะพ่ายแดนกิมจิไป 1-3 และก็รอบชิงที่ 3 เวียดนามพบกับทาง UAE ก่อนจะแพ้ในช่วงการดวลลูกจุดโทษไปอย่างน่าเสียดายด้วยสกอร์ 3-4 หลังเสมอกันไป 1-1 ต่อมาก็เป็นปีเดียวกันนะผมเดือนธันวาคมปี 2018 งานนี้พาทีมชาติเวียดนามคว้าแชมป์ AFF Suzuki Cup 2018 ได้สำเร็จซึ่งเป็นการคว้าแชมป์อาเซียนได้เป็นครั้งแรกในรอบ 10 ปีของทัพดาวทองโดยทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวเวียดนามนั้นเริ่มต้นรอบแบ่งกลุ่มด้วยการเอาชนะลาวไป 3-0 ตามด้วยชนะมาเลเซียไป 2-0 และก็เสมอเมียนมาไป 0-0 ก่อนที่เกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มจะสามารถเอาชนะกัมพูชาได้ 3-0 ทำให้ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศในฐานะแชมป์กลุ่ม โดยในรอบรองชนะเลิศทีมชาติเวียดนามโคจรมาพบกับทางฟิลิปปินส์ก่อนที่จะเอาชนะไปได้ทั้ง2เกมไม่ว่าจะเป็นเหย้าและก็เยือนด้วยสกอร์ 2-1 ทั้ง2นัดทำให้เข้ารอบชิงชนะเลิศไปพบกับทางมาเลเซียและก็สามารถเอาชนะไปด้วยสกอร์รวม2เกม 3-2 กันเลยทีเดียว ต่อมาปี 2019 เอเชียนคัพรอบคัดเลือก หลังจากที่ตกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกปี 2018 โซนเอเชียทำให้ทางเวียดนามนั้นต้องมาเล่นในฟุตบอลโลกเอเชียนคัพ 2019 รอบคัดเลือกโดยได้อยู่กลุ่มเดียวกับทางจอร์แดน อัฟกานิสถาน และก็กัมพูชา โดยเวียดนามเริ่มต้นทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวด้วยการเสมอกับทางอัฟกานิสถานเป็น 1-1 และก็เสมอกับทางจอร์แดนไป 0-0 ก่อนจะบุกไปชนะกัมพูชาไป 2-1 และก็กลับมาถล่มกัมพูชาไป 5-0 ในบ้านของตนเองทำให้มี 8 แต้มจากทั้งหมด 4 เกมแรก จากนั้นใน 2 เกมสุดท้ายเวียดนามก็สามารถเอาตัวรอดได้โดยการเสมอกับทางอัฟกานิสถานไป 0-0 และก็เสมอกับทางจอร์แดนไป 1-1 ทำให้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2019 ได้สำเร็จหลังจากจบอันดับ 2 ของกลุ่ม ต่อมาเดือนมกราคมปี 2019 พาทีมชาติเวียดนามผ่านเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้าย ของศึกฟุตบอลเอเชียนคัพปี 2019 ได้สำเร็จ โดยในรอบแรกทัพดาวทองนั้นอยู่ร่วมสายดีกับทางอิรัก อิหร่าน และก็เยเมน โดยเกมแรกนั้นเวียดนามแพ้ต่อทางอิรักไป 2-3 ตามด้วยพ่ายให้กับทางอิหร่านไป 0-2 ทำให้หลังชนฝาในเกมสุดท้ายกับทางเยเมน และทีมชาติเวียดนามก็สามารถเอาชนะเยเมนได้สำเร็จด้วยสกอร์ 2-0 เป็นผลทำให้ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย ฐานะทีมอันดับ 3 ดีที่สุดในอันดับสุดท้ายแบบหวุดหวิดสุดๆนะฮะ ได้สำเร็จนั่นเอง โดยในรอบ 16 ทีมสุดท้ายศึกชิงแชมป์เอเชีย 2019 ทีมชาติเวียดนามนั้นก็สามารถเอาชนะจอร์แดน ได้ด้วยการดวลลูกโทษที่จุดโทษ 4-2 หลังเสมอกันไป 1-1 ในการแข่งขัน 120 นาทีทำให้ผ่านเข้ารอบควอเตอร์ไฟนอลได้สำเร็จ ไปพบกับทางศึกหนักสุดๆนะฮะ นั่นคือทีมชาติญี่ปุ่น และก็ต้องจอดป้ายในรอบนี้เท่านั้น เพราะพ่ายญี่ปุ่นไป 0-1 แต่นั่นก็ถือว่าเป็นผลงานที่สุดยอดมากเลยนะ ของทีมชาติเวียดนาม ที่สามารถผ่านเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้าย ของศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียได้สำเร็จ ต่อมาช่วงเดือนธันวาคมปี 2019 ก็พาทีมชาติเวียดนามคว้าเหรียญทองฟุตบอลในมหกรรมกีฬาซีเกมได้เป็นครั้งแรกในรอบ 60 ปี ในศึกฟุตบอลโลกในมหกรรมกีฬาซีเกม 2019 ที่ประเทศฟิลิปปินส์ โดยรอบแรกนั้นเวียดนามเก็บได้ 13 แต้มจากทั้งหมด 5 เกม เริ่มต้นจากการชนะบรูไนไป 6-0 และก็ชนะลาวไป 6-1 ตามมาด้วยการชนะอินโดนีเซียไป 2-1 และก็เชือดทีมสิงคโปร์ไป 1-0 ก่อนที่นัดสุดท้ายจะเสมอกับทางทีมชาติไทยไป 2-2 ทำให้สุดท้ายผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ พร้อมส่งทีมชาติไทยตกรอบแรกอีกด้วย ซึ่งรอบรองชนะเลิศเวียดนามนั้นจัดการถล่มกัมพูชาแบบสบายๆไป 4-0 ตามด้วยเชือดทางอินโดนีเซียแบบนิ่มๆด้วยสกอร์ 3-0 ในรอบชิงชนะเลิศทำให้สามารถคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จ ต่อมาฟุตบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกนะฮะ งานนี้ทีมชาติเวียดนามโคจรมาอยู่กลุ่มเดียวกับทาง 3 ชาติในอาเซียน ในศึกคัดบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบที่ 2 กลุ่ม G ร่วมกับทางทีมชาติไทย อินโดนีเซีย และก็มาเลเซีย โดยมีเบอร์หนึ่งของกลุ่มอย่างทาง UAE ที่เป็นตัวเต็งจ๋าของกลุ่มครั้งนี้ โดยผ่านมา 6 เกมผลงานของทีมชาติเวียดนามถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ เพราะเก็บได้ทั้งหมด 14 แต้มจากทั้งหมด 18 แต้มเต็ม โดยชนะไป 4 นัด และก็เสมอ 2 นัด ไม่แพ้ใครเลย แบ่งออกเป็นเสมอทีมชาติไทย 0-0 ทั้งเหย้าและก็เยือน และก็ชนะอินโดนีเซียทั้ง 2 เกมด้วยสกอร์ 3-1 และก็ 4-0 ในเกมล่าสุดที่แข่งณประเทศ UAE ส่วนอีก2ชัยชนะก็คือการบดเอาชนะมาเลเซียไป 1-0 และก็ชนะ UAE 1-0 ในบ้านทั้ง 2 นัดกันเลยทีเดียว ซึ่ง 14 แต้มในเวลานี้ของทางเวียดนามนั้นได้ทำให้พวกเขาก้าวขึ้นมาอยู่จ่าฝูงของกลุ่ม และก็มีลุ้นผ่านเข้ารอบที่ 3 โดยต้องทำผลงานดีที่สุดนะฮะในอีก 2 เกมที่เหลือกับทางมาเลเซียและก็ UAE เพื่อความหวังในการผ่านเข้าถึงรอบ 2 ทีมสุดท้ายของเอเชียในการเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ของพวกเขาให้จงได้ ซึ่งปัจจุบันนี้เวียดนามนะผมก็รั้งอยู่อันดับที่ 92 ของโลก หรือในอันดับที่ 13 ของทวีปเอเชีย ส่วนทีมชาติไทยนั้น รั้งอยู่อันดับ 2 ของอาเซียน ในแง่ของ FIFA Ranking นั้นอยู่อันดับที่ 106 ของโลก และก็เป็นอันดับที่ 20 ของทวีปเอเชียกันเลยทีเดียวเอาละผมเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะเวียดนามนะผมไปไกลกว่าเราแล้ว ถ้าเกิดว่าเราไม่มีการปรับปรุงแก้ไข หรือว่าแก้ส่วนต่างให้ดีขึ้น งานนี้ทีมชาติไทยคงจะออกห่างไปอีกไกลนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันนะครับทีมชาติไทยของเรา และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 9 มิถุนายน 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ